สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เอ่อ Sabuy Express มาเที่ยว แอล เอ นะคะ มาที่ร้านพี่ใหญ่เดี๋ยวให้พี่
ร้านเดอะภูเขา
ให้พี่ใหญ่อะแนะนำร้านหน่อยคือแบบชุดไทยน่ารักอลังการมากเลยแล้วอยู่กลางเมืองเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่ใหญ่เจ้าของร้านนะคะ
สวัสดีค่ะ คือถ้ามาถึงร้านเราก็ถือว่าถึงถึง แอล เอ นะคะ เพราะว่าร้านเดอะภูเขาอ่ะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าเป็นร้านชุดไทยหนึ่งเดียวในอเมริกา พี่สั่งสินค้าจากเมืองไทยนะคะ ตลอด สิบห้า ปีเนี่ยพี่ส่งทางเครื่องบินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะที่มีคนทำงานด้านนี้ส่งของจากเมืองไทยแวะมาหาเนี่ยค่ะ คืออยากจะให้คนไทยที่เนี่ยมีตัวเลือก ใช่ไหมมีโอกาสที่จะได้ใช้บริการคนไทยที่เขาไม่เห็นจริงๆที่นี่ว่าเราอยู่กันยังไงใช้ของกันยังไงส่งของกันยังไง หลายๆคนเนี่ยสั่งสินค้าจากประเทศไทยมาที่เนี่ย เยอะมากนะคะ
ทำชุดไทยหน่อยค่ะชุดไทยสวยมากเลยอ่ะค่ะร้านแนะนำมา
อ่าเพราะว่าพี่ใหญ่เป็นคนพี่ใหญ่เป็นดีไซเนอร์นะคะทำแฟชั่นโชว์ให้กับอ่า ซูเปอร์โมเดลที่นี่แล้วก็ทำให้กับอ่า แอล เอ Fashion Week และอ่า Asian Fashion Week ที่นี่ก็เวลาอยู่ในในร้านเราก็จะเป็นคนขายของปกติแต่จริงๆอาชีพจริงๆของพี่คือทำทำโชว์ค่ะ ทำโชว์อยู่ที่อ่าฮอลลีวูดนะคะแล้วชุดของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพี่ใหญ่เนี่ยจะสั่งทำที่เมืองไทยเสื้อผ้าของเราจะเป็นชุดเจ้าสาวที่ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงแต่ ใครก็ตามที่มาที่นี่เนี่ยเดินเข้ามาเถอะพี่ไม่ปล่อยให้ออกไปอ่ะเพราะยังไงรู้ป่ะทำตามงบค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้เนี่ยถ้าเกิดเราได้ต้นทุนในการส่งเข้ามาถูกเนี่ยทุกอย่างก็ลดลงไปอีกใช่ไหมคะค่ะงั้นก็ฝากร้านเดอะภูเขาด้วย
เดี๋ยวฝากของ
ค่ะ